AUTOTIME วันนี้บุกมาถึงโรงงานผลิตรถยนต์ออโต้อะไรอันจังหวัดระยองนะครับมาดูสายการผลิตตอนนี้เราอยู่ในลายของ truck หรือว่ารถกระบะคือโรงงาน AAT เนี่ยเขาร่วมทุนกันครับระหว่าง Ford กับ Mazda เมื่อก่อนเนี่ยมันยังมี 2-3 แห่งทั่วโลกนะแต่ปัจจุบันเนี่ย AAT โมเดลเนี่ยนะครับที่ Ford กับ Mazda ร่วมทุนกันเนี่ยเหลือที่จังหวัดระยองแห่งนี้แห่งเดียวจะผลิต Ford กี่คันไม่รู้ผลิต Mazda กี่คันไม่รู้แต่สุดท้ายนะครับครบปีกำไรเท่าไหร่แบ่งครึ่ง 50% ครับอย่างกำลังการผลิตปีนี้ประมาณ 150,000 คัน 90,000 คันเป็นของ Ford นะครับของ Mazda ที่ผลิต Mazda 2 Mazda CX-3 CX-30 อะไรพวกนี้อีกประมาณ 55,000 คัน แม้ว่าตลาดรถยนต์ในประเทศมันจะซบเซานะครับแต่พวกนี้ครับเขามีการผลิตเพื่อส่งออก AAT เนี่ยทำได้หมดครับพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาส่งออกไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์ตะวันออกกลางอเมริกาใต้ไปทั่วโลกโรงงานนี้ดำเนินงานมา 30 ปีแล้วนะครับแล้วปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งฉลองการผลิตครบ 4 ล้านคัน แล้วคันนี้ครับเป็นผลผลิตใหม่ที่ Ford นะครับนำมาผลิตที่ AAT AAT เนี่ยเขาก็ต้องลงทุนเครื่องจักรเครื่องมือเยอะนะครับในการที่จะประกอบ Ford Ranger Super Duty ผลิตที่เดียวในโลกที่ AAT นะครับนี่ครับคันนี้เวอร์ชั่นส่งออกเลยตัวเดียวหัวกระสือมี snorkel ด้วยนะครับเดาว่าส่งไปออสเตรเลียเดี๋ยวออสเตรเลียเนี่ยเขาน่าจะเปิดตัวปลายปีนี้แหละนะครับส่วนเมืองไทยรอทำตลาดปีหน้ารายละเอียดต่างๆนะครับผมกับพี่อ้วนนะครับไปเจอคันจริงมาแล้วไปติดตามกันครับ เจอคันจริงนะครับ Ford Ranger Super Duty พี่อ้วนวันนี้เราบุกมาถึงโรงงานผลิตเลยนะครับก็ถ้าเมืองไทยเนี่ยจะเปิดตัวทำตลาดช้ากว่าออสเตรเลีย
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
บ้านเราเป็นโรงงานผลิตแต่ที่ออสเตรเลียเขาจะเริ่มทำตลาดก่อนตั้งแต่ปลายปีนี้
อือฮึ ครับ
ของเราเนี่ยน่าจะได้เห็นการทำตลาดน่าจะปลายไตรมาสแรก
ครับ
ของปี 2569 นะครับ
ครับผม ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ Ford Ranger Super Duty เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปิดตลาดใหม่หรือว่าเปิดหมวดหมู่ใหม่ของ Ford นะครับในแง่ของตัวจุดขายต่างๆเนี่ยคือเดิมที่ผ่านมา Ford เขาจะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นมาเป็นถึงตัวท็อปสุดคือตัว Raptor
ครับ
แต่เจ้าตัวเนี้ยนะคือหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนแน่นะครับเรื่องการใช้งานหรือว่ามันจะไปชนกับตัว Raptor แต่จริงๆเขาบอกไม่ใช่นะตัวนี้มันจะมีอีกจุดขายหนึ่งต่างหากก็คือจะเน้นเรื่องของการใช้งานที่หลากหลายมากกว่าหนักแน่นมากกว่านะครับ
คือมาเติมเต็ม variant
ครับ
คือ Ford เนี่ยเขาจะมีรถเพื่อการพาณิชย์ก็จริงแต่ก็เป็นตัวกลางนะพวก XLS อะไรของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
แล้วก็มีพวกตัวท็อปๆนะครับขับเคลื่อน4ล้อมี
ครับ
Raptor เครื่องยนต์เบนซิน V6 3.0 ลิตรเทอร์โบคู่นะครับขายอยู่เกือบๆ2ล้านนะฮะแล้วก็มีตัวดีเซล2ลิตรเทอร์โบคู่มาเสริมด้วยทำราคาย่อมเยาลงมานะครับแล้วก็มีตัว
ครับ อือฮึ ครับผม อือฮึ
Wildtrak
ครับ
นะอันนี้เราพูดถึงตัว Double Cab หมดเลยนะครับ
อือฮึ
ตัว Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อที่วางเครื่องยนต์ดีเซล V6 3.0 ลิตร
ครับ
คันนี้นะครับสำหรับ Super Duty ก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซล V6 3.0 ลิตรเหมือนกัน
ครับ
ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดแต่มีการปรับปรุงพัฒนา
อือฮึ
คือถ้าเราจำภาพ Super Duty ได้เนี่ยจะคิดไปถึงตัว Super Duty ที่อเมริกาเลยอันนี้เป็น full size นะครับ
<chuckles> ผม ครับผม ใช่
แต่คันนี้ไม่ใหญ่ถึงขนาดนั้นนะครับความยาว
ครับ
5 เมตรกว่าก็จริงแต่ตัวแชสซีเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมาใหม่เลยนะครับ
ครับ
ตัวแชสซีความหนาอะไรต่างๆนะครับตัวแหนบแผ่นซ้อนด้านหลังเนี่ยก็ยาวขึ้นด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ ครับผม
จุดยึดตัวโช้คอัพสปริงอะไรต่างๆแล้ว
อือฮึ
ground clearance สูงกว่าตัว Ranger Wildtrak ด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ ground clearance เนี่ยเกือบฟุตนะ299มิลลิเมตรนะครับก็เท่ากับว่าจะรองรับในการใช้งานที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องการลุยน้ำเนี่ยบ้านเราอาจจะชอบเลย
คันอื่นเนี่ยเขาบอกว่าลุยได้
นะฮะ
800มิลลิเมตร
ครับผม
80 เซน
ครับ
ตัว Ranger ก็บอกว่า 80 เซนนะ แต่คันนี้เขาขอขยับขึ้นแรงหน่อยนะครับ
ครับผม เป็น85
เป็น 85 เซน
แถมยังบอกกันนิดนึงนะบอกว่า85เซนนี่หมายความว่าลุยประเดี๋ยวประดาวนะเขาบอกว่าลุยทั้งวันทั้งคืนได้ต้องรอดู
หรือมันจะมีช่วงกระโจนเข้าไปเนี่ยนะเขาบอกคันนี้สบายนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
แต่ถ้าใครจะลุยออฟโรดจริงจังเนี่ยเขาก็มี snorkel แยกขายอยู่แล้วนะครับอันนี้สายออฟโรดเขารู้กันดีนะครับ
ใช่ครับ อือฮึครับ
ปรับปรุงให้มันเป็นรถใหม่ทั้งคันเลย
ครับ
ไม่ใช่แค่เอา Ranger Wildtrak เดิม
ครับ
มาติดชุดแต่งเพิ่มเติมนะฮะคันนี้ในเชิงโครงสร้างเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ใช่ฮะ ก็ตัวโครงสร้างเองเนี่ยอย่างตัวแชสซีเนี่ยเท่าที่พูดคุยมาคือเขาบอกว่า เหมือนพัฒนาขึ้นมาใหม่เลยนะไม่ได้เป็นแชสซีตัวเดียวตัว Ranger นะครับแต่ว่าโดยโครงสร้างรวมๆอื่นพวกตัวถังอันนี้อาจใช้ร่วมกันเพราะนั้นก็ยังใช้ชื่อว่าตัว Ranger อยู่อย่างตัวแชสซีนะครับเรื่องของเหล็กต่างๆที่มันหนาขึ้นรองรับการบรรทุกที่ มากขึ้นแล้วก็แน่นอนที่สุดน้ำหนักจะต้องเพิ่มขึ้นมากด้วยรวมถึงเขาจะมีตัวเสริมอย่างเช่นอุปกรณ์ป้องกันด้านล่างเนี่ยครับเรียกว่ายาวทั้งแถบอันเนี้ยมันรองรับการใช้งานอย่างที่เขาบอกว่าคือ Super Duty น้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะแต่ว่าจะทำงานได้หนักขึ้นใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นครับ
ก็เคลมความสามารถในการบรรทุกหนักไว้นะครับ
ครับ
4.5 ตัน แต่ 4.5 ตันเนี่ยรวมน้ำหนักตัวรถด้วยนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
การลากจูงก็ 4.5 ตันเหมือนกันนะครับ
ครับ
และถ้าลากจูงด้วยบรรทุกด้วยเนี่ยเคลมไว้ 8 ตันเลยครับ
ครับผมก็เรียกว่าทำงานได้หลากหลายหนักจริงๆฮะแต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้ต้องรอดูกันว่าในแง่ของการสื่อสารการตลาดหรือว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ในแง่ของการบรรทุกจริงๆหรือว่าการลากจูงเนี่ยบ้านเราเรื่องไลฟ์สไตล์อาจจะไม่ใช่แนวนั้นสักเท่าไหร่ครับ
การผลิตการขายเนี่ยเป็น 2 โมเดลชัดเจน
ครับ ครับ
อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเป็นตัว Double Cab
ครับผม
นะฮะใช้งานในชีวิตประจำวันขับหล่อขับเท่เลย
อือฮึ
แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งเป็นแชสซีหัวเดี่ยวครับด้านหลังเนี่ยจะไปต่อเติมเป็นกระบะพื้นเรียบก็ได้อันนั้นไว้ใช้งานบรรทุก
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ตรงวัตถุประสงค์ในการใช้งานจริงๆนะครับรถสไตล์เนี่ยออสเตรเลียใช้กันเยอะ
ครับผม ใช่
นะครับฉะนั้นบ้านเราเนี่ยเป็นฐานผลิตส่งออกออสเตรเลียนะครับเราก็ได้ขายตัวนี้ด้วย
ครับ
แต่ในบ้านเราเนี่ยก็จะเน้นตัว
ใช่ฮะ
double cab แบบนี้ครับ
ใช่ฮะ
ผมอยากให้ดูเรื่องภาษีนิดนึงนะครับซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องกับราคาคันนี้ก็เสียภาษีในกลุ่ม Pick Up Double Cab นะครับอยู่ที่ 9% ถึง
ครับผม
12% แล้วแต่การปล่อยไอเสียด้วยแต่ถ้าเป็น
อือฮึ อือฮึ
Raptor คันละเกือบ 2 ล้าน คันนั้นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน V6 3.0 ลิตรอ่ะคันนั้นภาษีสรรพสามิต
ครับ
7% ช่วงล่างหลังเป็น coil spring
ใช่ฮะ
นะคันนี้เป็นแหนบแผ่นซ้อนอย่างที่บอกไป
ครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นแหนบเหมือน Ranger นั่นแหละแต่ว่าออกแบบใหม่ให้มันมีความยาวมากขึ้นรองรับเรื่องของการบรรทุกที่หนักขึ้นหรือว่าเรื่องของการดูดซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆถ้ากรณีไปใช้งานในเรื่องของออฟโรดนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ดูคือล้อตรงนี้ฮะจะสังเกตว่ามันมีน็อตเนี่ย8ตัว
นี่ดูตรงดุมตรงนี้นะ
ใช่ฮะ
คือขับไปบนท้องถนนเนี่ยเดี๋ยวคุณจะแยกไม่ออกว่าเป็น Ranger Wildtrak หรือเป็น Raptor อะไรเนี่ย
ครับ
ดูดุมล้อได้
ใช่ฮะ
มา8รูแบบนี้นะครับ
ครับ ก็กระจายน้ำหนักเรื่องของการรองรับน้ำหนักนะฮะรถมันหนักขึ้นใช้งานหนักขึ้นน็อตพวกนี้ก็จะช่วยได้และที่สำคัญก็คือบอกว่า
เพิ่มค่าแรงขันด้วยนะ
ถูกต้องฮะก็ทำให้มันมีความเรียกว่าความกระชับมากขึ้นใช้งานแบบโหดๆได้ฮะตามสไตล์ของเขา
แล้วพวกโช้คอัพสปริงเนี่ยเปลี่ยนค่าใหม่ทั้งหมดเมื่อเทียบกับ
ครับ อือฮึ
Wildtrak นะครับแต่ว่าตัวโช้คเนี่ยยังเป็น twin tube อยู่
ใช่ครับ
นะยังเป็น twin tube อยู่ก็ไม่ได้ใช้แบบเหมือน Raptor ขนาดนั้น Raptor นี่ขับนิ่งๆเนียนๆเลยนะครับโช้ค Fox ก็อาจจะแพงหน่อยแต่คันนี้ก็พอเป็นเรื่องของการบรรทุกเนี่ยตัว
ครับผม อือฮึ
monotube อาจจะไม่จำเป็นนะครับยังใช้
ครับผม
twin tube อยู่
อือฮึและอีกจุดหนึ่งนะคือบอกว่ามัน Super Duty เนี่ยนะคำว่า Super Duty อาจจะไม่ได้หมายความว่าใช้งานหนักอย่างเดียว ใช้งานยาวๆด้วยเพราะนั้นถ้ามุดไปดูครับเรื่องของถังน้ำมันเนี่ยตัวนี้ถังน้ำมันเพิ่มความจุขึ้นมาเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ80 ลิตรนะฮะตอนนี้ขยับเป็น130 ลิตรนะครับ
ก็เครื่องยนต์นะครับถ้าอิงจากตัว Wildtrak ที่ใช้มาหรือ Everest ที่ใช้มาเนี่ย
ครับ
ดีเซล V6 3.0 ลิตรเทอร์โบนะครับตัวนั้นเนี่ย250 แรงม้าแรงบิดเนี่ยล่อไป 600 นิวตันเมตรนะเกียร์อัตโนมัติ
ครับผม
6 speed เหมือนกัน
อือฮึ
แล้วก็ได้ diff lock หน้าหลังมาด้วยนะครับโอ้อันนี้ไว้พร้อมบุกตะลุยแท้ๆเลยฮะ
ครับ อือฮึ
คันนี้นี่สเปคทำตลาดในไทยเลยนะครับคือจริงๆของออสเตรเลียอาจจะมีบางฟังก์ชันต่างกันเล็กน้อยแต่ตัวนี้ของไทยเลยดูความสูงความใหญ่ซุ้มโป่งล้อคือคันนี้สูงกว่า
ครับ อือฮึ อือฮึ
Ranger Raptor ด้วยนะครับเขาบอกว่าประมาณ
ครับผม
2.1 เมตรใครจะขับเข้าเมืองขึ้นห้างเนี่ยต้องวัดระยะดูระยะความสูงของตึกที่ห้างให้ดีนะครับ
ครับผม อันนี้ไม่รวมเสาอากาศนะฮะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าพวกเรื่องความสูงว่าสเปคต่างๆที่มันเป็นทางการจริงๆเนี่ย ยังไม่ออกมาเต็มที่นะเพราะว่าเขายังต้องอยู่ในเรื่องของการ ส่งข้อมูลต่างๆให้กับทางสมอ.ก่อนนะครับสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วถึงจุดนั้นเนี่ยค่อยระบุอีกทีว่าพวกความสูงพวกสเปคต่างๆพวกนี้มันคืออะไรแต่ว่าก็คงไม่หนีไปจากที่เราคุยกันตรงนี้หรอกครับ
ตอนนี้ก็ทำ homologation อยู่นะครับส่งออกไปแล้วก็จริงออสเตรเลียจะทำตลาดก่อนปลายปีนี้นะครับแต่เมืองไทยเนี่ยเจอกันต้นปีหน้านะครับนี่ดูมีพื้นปูกระบะท้ายเรียบร้อยนะครับฝากระบะท้ายด้านหลัง
ครับ ครับผม
Super Duty โลโก้ Ford ใหญ่ๆนะครับไฟเบรกดวงที่3ด้านบน อ๋อมีเหล็กผ่อนแรงเหมือนกันครับเหล็กสปริงผ่อนแรงคันใหญ่ๆแต่ใช้2นิ้วยกสบายนะครับฝากระบะท้าย
ครับผม อ่าฮะ ครับ
ก็ถ้าเป็นตัวแชสซีหัวเดียวเนี่ยมันน่าสนใจนะพี่อ้วน
ครับ
คันนี้มัน base มาจากปิกอัพช่วงยาว
อือฮึ
ครับใครจะเอาไปต่อเติมด้านหลัง
ครับ
นะถ้าจะบรรทุก ใส่เป็นกระบะพื้นเรียบว่ากันไปเปิดได้
ใช่
3 ทาง
ครับ
ถ้าจะต้องขนพาเลทเอาฟอล์กลิฟต์เสียบยกขึ้นวาง อันนี้สะดวกใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าจะต่อเติมด้านหลัง ตอนนี้เขาก็มีหลากหลายทางเลือกนะครับ
ใช่ครับ
ลงมาเล่นตลาดนี้หมดเลย
ใช่ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยพวก food truck หรือกระบะพื้นเรียบเนี่ยเจ้าตลาดยังไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่
อือฮึ
แต่เดี๋ยวนี้มากันหมดแล้ว แล้วตัว Ranger Super Duty เนี่ยถ้าส่งไปออสเตรเลียเขาก็ไปดัดแปลงด้านหลังหลากหลาย
อ่า ครับ
ส่งหัวเดี่ยวไปเยอะขาย fleet ก็เยอะ แต่เมืองไทยแน่นอนว่า Ford เนี่ยก็จะเน้นตัว double cab คันนี้แหละ
ครับ
หรูๆบรรทุกได้ดี แต่ผมว่าบ้านเราเนี่ยไอตัวแชสซีหัวเดี่ยวเนี่ยเอาไปต่อเติมเป็นรถบ้านได้เลย
ใช่ ครับผม
ได้ใหญ่ได้ยาวด้วย คือไอตัวปิกอัพพื้นเรียบของ Ranger ก่อนหน้านี้ก็มีขายอยู่แล้ว
ครับ
เครื่องยนต์ดีเซลแต่มันเป็นช่วงสั้น
ใช่
แต่ถ้าคันนี้คุณได้ช่วงยาวเลย
ใช่ฮะ
ต่อเติมตกแต่งได้เต็มๆเลยนะ
ก็พูดง่ายๆตัวนี้ที่เป็นโครงรถที่ขายประมาณนี้ก็คือจับตลาด2กลุ่มเลยคือกลุ่มเชิงพาณิชย์จริงๆนะฮะก็แน่นอนที่สุดตลาด fleet เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายของ Ford เนี่ยคุณจะไปทำรถพยาบาลรถกู้ภัยอะไรก็ได้อีกตลาดนึงก็อย่างที่ว่ามาเนี่ยคือตลาดกลุ่มไลฟ์สไตล์นะครับลูกค้าอยากจะได้ตรงเนี้ยนะขับได้ไกลๆใช้งานได้หนักๆลุยได้ดีๆนะครับเติมเป็นรถบ้านนะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานก็น่าสนใจนะสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ
ก็วันนี้พามาทำความรู้จักคร่าวๆก่อน
ครับผม
สำหรับ Ford Ranger Super Duty คือยอดขายต่อปีก็อาจจะไม่เยอะนะแต่ว่านั่นแหละเราเป็นฐานการผลิต
อ่าฮะ ครับ
ส่งออกไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับบ้านเราก็เอาอานิสงส์เนี้ยมาขายด้วยนะครับก็รอลุ้นราคากันนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
เตรียมทำตลาดในไทยต้นปีหน้า 2569 สำหรับ Ford Ranger Super Duty ครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ จากพวกเรานะครับ